เขามีศักยภาพสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้
เขาไม่ใช่ปัญหาของสังคมค่ะ
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร ในวันนี้ผมปราโมทธรรมสโรจน์อุปนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอรรถบำบัดหรือกิจกรรมบำบัดสำหรับบุคคลออทิสติก ถ้าเราใช้ภาษาง่ายๆก็คือการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็กออทิสติกที่เขายังบกพร่องอยู่เนี่ยให้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น กิจกรรมที่ทางสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และมูลนิธิออทิสติกไทยได้ดำเนินการมาเนี่ยก็มีมากมายทีเดียวล้วนมาจากประสบการณ์ของผู้ปกครองของกรรมการสมาคม แล้วก็ได้ไปพูดคุยหรือศึกษากับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชาบำบัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ เอ พี สำหรับเด็กที่ไม่มีภาษาพูด แต่ว่าเราจะใช้รูปภาพประกอบเป็นหลักให้เขาฝึกพูดฝึกอ้าปาก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งศิลปะบำบัด ดนตรีบำบัด สมาธิบำบัด มากมายทีเดียว ซึ่งสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยและมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยได้ดำเนินการไป วันนี้ก็จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักในแต่ละกิจกรรมอย่างง่ายๆ เพื่อจะช่วยกระตุ้นพัฒนาการของลูกหลานเรา เราเข้าไปชมกันว่ากิจกรรมบำบัดที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของลูกหลานเรานะครับ มีอะไรบ้าง เชิญชมครับ
การปรับพฤติกรรมนะคะ ครั้งแรกที่น้องอ่ะบางคนมีอารมณ์ แรกๆน้องมาเขาก็ยังไม่คุ้นชินกับสถานที่กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ บางคนยังขาดทักษะการสังคม การเข้าหาสังคม เราก็จะเป็นการฝึกให้น้องมีตารางอยู่ร่วมกันกับเพื่อน ครูนะคะก็จะมาฝึกตั้งแต่รู้จักเพศตนเอง ชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ แล้วก็รู้จักการใช้สื่ออารมณ์ต่างๆนะคะ บางคนนะคะจะพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้ แต่น้องส่วนใหญ่นะคะจะรู้จักรูปภาพค่ะ การรู้จักชื่อเล่นชื่อจริง อันนี้ก็คือเป็นส่วนสำคัญมากเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาน้องรู้จักชื่อเล่นตนเอง ชื่อจริงตนเอง ผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆน้องก็ยังไม่ไม่รู้จักชื่อเล่น บางทีผู้ปกครองอยากจะให้น้องรู้จัก แล้วก็เขียนชื่อลงลงไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปข้างนอกหรือไปเซ็นงานเอกสารอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราจะต้องฝึกตั้งแต่เรื่องการให้น้องดูรูปภาพ แล้วก็ถ้าน้องรู้จักพยัญชนะแล้วนะคะ เราก็จะให้น้องฝึกเขียนย้ำๆจนกว่าน้องจะได้ตั้งแต่ชื่อเล่นไปจนถึงชื่อจริง บางคนตอนนี้ก็คือจากที่ไม่ได้ชื่อเล่นก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราฝึกเป็นขั้นตอนในการเขียนนะคะ แล้วก็ให้น้องดูรูปไปตลอดนะคะ
เราจะบริหารให้เด็กเนี่ยฝึกเรื่องการเดิน มันก็จะช่วยในการบริหารก็คือขาของเรานะครับ เท้าส่วนต่างๆนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับเด็กที่มีภาวะ ออทิสติกนะครับ การใช้ชีวิตของเขาประจำวันเขาก็จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรนะครับ ก็คือเขาจะนั่งเป็นสัดส่วนใหญ่ บางทีกล้ามเนื้อขาเนี่ยแทบไม่ได้ทำงาน หรือกล้ามเนื้อมือเท้าอะไรเงี้ย เราก็ต้อง นำเขาเนี่ยครับมาจัดในการวิ่งหรือการเดินเพื่อให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อเขาในชีวิตประจำวัน นิ้วมือเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากครับ นิ้วมือเนี่ยเด็กเนี่ยเขาจะเขียนหรือลงน้ำหนักอะไรที่มัน ไม่เหมือนคนปกติใช่ไหมครับ เราก็ต้องนำเขามาเริ่มพัฒนาการเหมือนเด็กอนุบาลเลยครับ ปั้นดินน้ำมันบ้างนะครับ หยิบจับอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยเปิดขวดอย่างเงี้ยฉีกกระดาษอย่างเงี้ยครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก ส่วนกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราก็จะใช้เครื่องที่เป็นลู่วิ่งแบบนี้หรือเป็นจักรยานนะครับ ที่เราใช้ในการฝึกเด็กของที่นี่ครับ
สำหรับวิชาศิลปะที่ผมสอนน้องๆออทิสติกนั้นก็จะเป็นเน้นไปทางเรื่องการฝึกทักษะเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็การควบคุมอารมณ์เป็นต้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าน้องๆออทิสติกหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์เป็นอย่างมากเลยข้อดีของเขาก็คือการชอบย้ำคิดย้ำทำมันจะช่วยส่งเสริมให้การทำงานศิลปะของเขานั้นนะมีความใจจดใจจ่อและมีสมาธิกับมันมากขึ้น เขาจะสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันเลย เป็นเสน่ห์อย่างมากเลยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าน้องออทิสติกเนี่ยเขาค่อนข้างมีความเป๊ะเรื่องเวลาเป็นอย่างมากเลย ถ้าเกิดเขามีการขัดใจเรื่องเวลาหรือว่าอะไรที่มันมันไม่เป็นไปตามเป้าที่เขาตั้งไว้เนี่ยเขาจะช็อกไปช่วงหนึ่งเลย เขาจะมีปัญหาแบบว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้ ตอนแรกฉัน สิบเอ็ดโมงฉันต้องทำสิ่งนี้ แต่ว่าทำไมกลายเป็นว่าครูให้ไปทำอย่างอื่นแทน อ่า อันเนี้ยจะเป็นปัญหาอย่างมากเลย ถ้าเกิดเขาไปทำงานกับคนอื่น หรือองค์กรต่างๆมากมาย แต่ว่าพอเขาได้เริ่มทำศิลปะเนี่ยอารมณ์เขาก็จะเริ่มเย็นลง เพราะว่าเขาเริ่มอบอุ่น มีครูที่เป็นเหมือนพี่เขามาสอนเขาอบอุ่น แล้วก็มันก็จะช่วยบำบัดในเรื่องการควบคุมอารมณ์ จากนั้นสิ่งที่ผมเห็นก็คือหลังๆเนี่ยจากเด็กคนไหนที่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดหรือว่าพอถูกขัดใจเนี่ยเขาก็จะเริ่มน้อยมีอาการพวกนี้น้อยลง แล้วเขาก็จะทำงานผลิตสร้างสรรค์ผลงานให้กับลูกค้าแล้วก็ แบรนด์อื่นๆมากมาย เป็นที่ยอมรับทั่วโลกครับผม
วัตถุประสงค์หลักๆของเราคือเป็นดนตรีที่เอามาบำบัดเกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็อาการของเด็ก ซึ่งดนตรีถ้าเขาชอบความเอาใจใส่ ความตั้งใจสมาธิ แล้วก็จิตใจของเขาเนี่ยถูกดนตรีเนี่ยครอบเอาไว้ บางคนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไม่ขยับมือตัวแข็ง เอาเครื่องดนตรีไปจับก็คือให้เขาจับเล่น นอกจากได้เสียงแล้วเนี่ยการเขย่ามันจะทำให้เขาได้ออกกำลังกายได้ยืดเส้นได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่ที่เขาไม่เคยใช้เลย น้องๆเนี่ย ถ้าเราเห็นเขาว่าเป็นคนพิการมันดูน่าสงสาร แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าอยากได้วงดนตรี อยากได้นักร้องไปเล่น อยากอยากได้น้องๆเนี่ยไปแสดงเนี่ยอย่าจ้างน้องน้องไป อย่าเชิญน้องๆไปด้วยสงสารเขาเอามาเหอะ ไม่อยากได้ตรงนี้ อยากให้เห็นความสามารถของเขาที่เขามีอยู่ที่เขาฝึกที่เขาเรียนมาเป็นสิบปีเนี่ยเขาสร้างมาด้วยการฝึกด้วยการเสียสละเสียเวลาเด็กบางคนเล่นนู่นนี่อันนี้ต้องมานั่งซ้อมเนี่ยต้องการเขาไปเพื่อเพื่อให้เห็นความสามารถ เพื่ออยากจะเห็นความสามารถของเขา ไม่ใช่เอาไปเพื่อ สงสารเขา
ที่สำคัญที่สุดนะครับ กิจกรรมบำบัดทั้งหมดเนี่ยเป็นประสบการณ์โดยตรงของผู้ปกครอง แล้วก็ทางสมาคมได้ดำเนินการมาจนได้ผล เราหาองค์ความรู้ทั้งจากภายในภายนอกประเทศนะครับ ทั้งจากประสบการณ์ตรง ตอนนี้มีรูปแบบจนเป็นหลักสูตรแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาวันรณรงค์ตระหนักรู้ออทิสติกโลก เราก็ต้องการให้กิจกรรมบำบัดของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นที่สำหรับค้นคว้าศึกษามีมาตรฐานด้วยเหตุนี้ก็ได้ไปพบกับท่านอธิบดีนะครับกรมสุขภาพจิตแล้วก็ได้พูดคุยกันท่านก็มีเมตตาที่จะทำให้กิจกรรมบำบัดของเราเนี่ยมีมาตรฐานให้หน่วยงานต่างๆรองรับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันไปแล้วและเพื่อที่จะทำให้งานกิจกรรมบำบัดอันนี้มีมาตรฐานเผยแพร่ไปทั่วประเทศนะครับในจุดนี้ก็อยากให้ผู้ชมทุกท่านนะครับได้เข้าไปชมเพื่อจะช่วยส่งเสริมและก็กระตุ้นพัฒนาการเด็กของเราให้มีศักยภาพที่ดีขึ้นและอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขครับ
อยากมีเพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า